สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการออกแบบลายผ้านะครับที่เป็นเหมือนกับลาย cross stitch หรือเป็นลาย เอ่อผ้าซิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราจะใช้ CorelDRAW ในการช่วยในการออกแบบที่เป็นจุดๆอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราก็ออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาไป ขยายแบบแล้วก็ทำเป็นแผ่น ตัวพิมพ์ผ้าก็ได้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำ pattern ตัวนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ขณะวาดนี้ให้กด Ctrl ค้างไว้จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วเราก็ Copy นะครับ ก็คือลากคลิกขวาขณะลากกด Ctrl ไว้นะครับ แล้วก็คลิกขวาบวกเป็นการเพิ่มวัตถุ แล้วก็ตามด้วย Ctrl D เราก็จะได้ช่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันเลย ลากมาแล้วก็คลิกขวาบวก แล้วก็ตามด้วย Ctrl D เราก็จะได้ตัว pattern ที่เราจะใช้ทำเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ เราก็อาจจะใช้วิธี กรุ๊ปทั้งหมดไว้ก่อนเพื่อเพื่อให้เป็นเซตเดียวกันนะครับกรุ๊ป แล้วจากนั้นเราก็ อาจจะเปลี่ยนสีให้อ่อนลงนะครับ จะได้ไม่รบกวน แล้วก็ ค่อย ล็อกล็อก object ไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวเวลาที่เราใช้งาน อันนี้ก็คือเป็นวิธีทำนะครับ เพื่อที่เรากรุ๊ปไปก่อนเพราะว่าเรา unlock มัน unlock ทีเดียวหมดเลย มันก็จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะ อ่าอันนี้มาดู pattern ที่ผมทำเอาไว้นะลักษณะนี้ เวลาที่เราจะออกแบบงานใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าตัวนี้เราออกแบบงานแล้วเราก็เก็บไปแล้ว อ่าทีนี้เรามาเริ่มต้นออกแบบงานใหม่นะ อย่างเช่นว่าเราจะ วาดรูปเอ่อให้เป็นศูนย์กลางก่อนนะครับ ก็คืออาจจะทำเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ แต่ก็ ใช้เครื่องมือนี่นะครับ Smart Fill Tool หยอดเข้าไปเห็นไหมครับหยอดเข้าไป อันนี้สี่ชิ้นละ ห้าชิ้นหกชิ้น นะครับผมทำอย่างนี้นะ แล้วก็จะให้มันสม สมมาตรก็ให้มันเป็นลักษณะนี้เจ็ดชิ้นนะครับเป็นเลขคี่แล้วเราก็ จับทั้งหมดไว้นะครับ จับทั้งหมดไว้แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ เอาเอาเส้นเอาลายออกอ่าแล้วเราก็ พลิกกลับกระจกขึ้นไปเลย อย่างนี้เป็นการทำงาน ได้เร็วขึ้นนะแทนที่จะเสียเวลาเราก็ใช้ทำเป็นก้อนๆเลยนะครับเมื่อได้ตัวสี่ สี่เหลี่ยมนี้เราก็ จะมีการแบบว่า ต่อต่อเส้นออกไปอีกนะครับ ลักษณะนี้นะครับเราจะทำให้ดูก็คือเราหยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป ตรงนี้ผมก็ เปลี่ยนเป็นสีออกเนื้อหน่อยก็ได้ ไข่ไก่ก็ได้ไข่ไก่นะครับ แล้วก็เอามาต่อตรงนี้ ต่อดูลักษณะให้มันให้มันคลิกให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้พลิกกลับกระจกมา คลิกขวาบวกนะครับคลิกขวาเป็นการบวกลากอย่าเพิ่งปล่อยคลิกขวาแล้วบวกไปเลย มันก็จะเป็นแท่งๆนะใส่ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยสมมาตรนะผม จริงๆต้องทำให้มันแบบมีช่องเท่าๆกันนะผม copy มาทั้งเส้นเลย พอจบแล้วก็ copy มาไป เห็นไหมครับ ปะข้างบนนี้ นะเราก็จะได้เป็นเป็นลักษณะเป็นลายนะครับเห็นไหมครับ เป็นลายขึ้นมา เราก็เอาลายเนี่ยไปใช้ไปใช้งานได้เลย หรือจะทำเป็น เพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้นะให้มันให้มันลงล็อกของเขา นะครับ ขณะลากนี้เรากด Ctrl มันจะลงล็อกได้ง่ายด้วย ก็วาดเพิ่มเติมอีกนะ ทำเป็น ด้วยลักษณะนี้มัน พอดีมัน มันไม่ได้สมมาตรแล้วตรงนี้เป็นคู่ตรงนี้เป็นคี่ก็เลยไม่สมมาตรกัน เท่าไหร่นะครับ อาจจะใช้วิธีนี้ลบนี่ทิ้งไป แล้วก็ ดึงนี้เข้า สองข้างมันจะได้สมมาตรกันใช่ไหมครับมันสมมาตรกัน แล้วเราก็วาดรูป วาดเส้นปิด นะครับในหนึ่งสองสามเอ้าไม่ถึงไม่ชน ต้องเพิ่มอีกจุดหนึ่งเราก็ลากเอาเอาของตัวนี้มาใส่ตรงนี้ก็ได้ เอ้าไม่ชน <laughs> เวลาเราเวลาดีไซน์เราต้อง เราต้องทำให้มัน สมมาตรสมมาตรก็หมายถึงว่าถ้าด้านบนเริ่มต้นจากแนวจุดตรงนี้ด้านล่างก็ต้องเริ่มต้นจากแนวจุดเหมือนกันมันจะได้ มันจะได้เหมือนกันครับเลื่อนอันนี้เข้ามาก่อน แล้วก็เลื่อนอันนี้ออกไป เนี่ยลักษณะเนี้ยมันจะมันจะเข้าจุดของมันพอดี เมื่อลากลากแนวมามันก็จะมาประสานกันพอดีนะครับ นี่อย่างนี้นะครับเมื่อสมมาตรแล้วทีนี้เราเราจะทำสี่เหลี่ยมรอบตัวมันก็ไม่ยากละ นี่ก็ ย้อนไป คู่สีเราก็แล้วแต่เรานะครับเราจะใส่เป็นสีน้ำเงินสี สีอะไรก็ได้ลองดูว่ามันเข้ากันไหม ตรงนี้กับตรงนี้มันจะพอดีกัน แล้วเราหมุนเลยเงี้ย มันจะเข้าล็อกของมันพอดีเห็นไหมครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีเราก็ อืมจะได้เหลี่ยมมันพอดีเป๊ะเลย เห็นไหมครับผมก็ได้ ในช่องที่เป็นช่องของเขาเรียบร้อยแล้วเราอาจจะใส่สีสันอะไรเข้าไปอีกก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะใส่สีอะไรเข้าไป นะครับอย่างเช่นผมจะหยอดด้วย ไม่หยอดตัวนี้ ตั้งเป็นสีน้ำเงินไปเลย สีออกฟ้าหน่อยนะนี่นะครับจะได้เป็นโทนเดียวกัน อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันได้มันได้เส้นเส้นแนวแล้วเราก็ อาจจะตรงนี้ก็ ใช้ลากลากเลยคลิกขวาเงี้ยลากเลยคลิกขวาแล้วกดกดลงไป มันจะ center ของมันเพราะมันมีการเปิด snap ไว้นะครับเราต้องเป็นการเปิด snap to object ไว้ด้วย หรือ copy มาเสร็จแล้วตามด้วย Control D เพราะมันจะจำค่าสุดท้ายของเขาไว้ นะครับ อย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นลายเส้นของเราละทีนี้เราก็เอาตัวนี้มา ไปทำเป็นลายผ้าลักษณะยังไงก็ได้นะครับก็คือ เอาตัว หลักตัวนี้ของเขาของเรามาเสร็จแล้วเราก็ เอ่อ copy ขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย Control D มันก็จะเร็วเห็นไหมครับมันก็จะได้รูป รูปทรงของ ลายผ้าได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างนี้นะครับหรืออาจจะเป็นลายสลับกันระหว่างตัวข้างในกับข้างนอกให้มันไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้เราออกแบบดีไซน์ได้หลากหลายนะครับ อืมลองดูนะครับไม่ยากเลยเรารีไซน์ของเรา อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น ก้นหอยเป็นรูปหัวใจเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็จะได้ pattern เอาไปใช้งาน ในหลากหลาย รูปแบบนะครับลองทำกันดูครับขอบคุณครับ